เอาแล้วมั้งเนี่ย
บอกเขาย้ายห้องไหม
เห็นไหม
มันคือเงาอะไรอะคุณพ่อ
ก็นี่ไงก็เงาอะไรเนี่ยมันเป็นรูปคนน่ะเหมือนวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมมันมาอยู่ข้างคุณพ่ออะ
ก็ไม่รู้ว่าสิมันต้องมาอยู่ข้างพ่อทำไมเนี่ยบีม บีมติดต่อจะช็อกเลยนะ
littlebeam Channel.
เออบีมเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเนาะ
เดี๋ยวบีมว่าบีมจะนอนต่อก่อน
อ้าวแล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ
เมื่อคืน เมื่อคืนไม่ได้นอนยัน6 โมงเช้านะ
จะทำอะไร
นอนฟังเดอะช็อค บีมนอนฟังเดอะช็อค
จะนอนแล้วยังไปดูเรื่องน่ากลัวอยู่เนาะ
ฟังแล้วแบบนอนไม่หลับทั้งคืนเลยคุณพ่อน่ากลัวมากอะ
อืม ก่อนนอนเนี่ยอย่าไปดูอะไรที่มันฟุ้งซ่านไม่ได้หรอก เราประสาทเราจะเครียด แล้วมันจะทำให้เรา ฝันไปอะไรไปในเรื่องร้ายๆ
แล้วคุณพ่อเชื่อเรื่องผีไหม
ไม่รู้ตอนเล็กๆพ่อก็เชื่ออยู่นะ แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ไม่เชื่อนะเพราะว่า ตามหลักที่พ่อศึกษาจาก คำของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าในโลกใบนี้สิ่งลี้ลับมันเยอะแยะไปหมดมันมีมากมายแต่ไม่ต้องไปยึดอะไรมันเพราะมันไม่ได้ช่วยให้เราไม่ช่วยให้เราพัฒนาไปถึงสุคติได้
แล้วถ้าสมมติว่าคุณพ่อแบบ เจอจังๆเลยคุณพ่อสามารถแบบเข้าใจณตอนนั้นได้เลยไหมว่าเราควรจะสงสารเขาไม่ใช่กลัวอะไรเงี้ย
ไม่รู้อย่างน้อยก็มันเราก็เบากลัวเราเบากลัวลงเมื่อก่อนพ่อก็กลัวอยู่เพราะว่าญาติโกโหติกาก็หลอกสอนเรามาในทาง
อืม
ว่าผีนะจะแหกหูแหกตาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพ่อมาศึกษาพุทธวจนะแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่ามองแล้วรู้สึกสงสารเขามากกว่าที่เขามาอยากจะมาขอส่วนบุญเราเขาอยากจะไปสู่ภพสู่ภูมิหรือไปสู่สุคติเพราะทุกวันเนี่ยที่เขามาเนี่ยเขาอยู่ทุกขติเขามีแต่ความเดือดร้อนใจ
เดี๋ยวไปพักก่อนไปนอนก่อนนะ
เออ
คุณพ่อจะไปไหนก่อนก็ ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเย็นๆบีมตื่นมา
โอเคโอเค
นอนก่อน ตอนนี้บีมย้ายมาในห้องแล้วนะคะ จะบอกก่อนนะคะว่าวันนี้บีมมาเที่ยววันเกิดพี่เบส แล้ววันนี้เราจะมาแกล้งคุณพ่อแล้วก็พี่เบสกันค่ะ ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะคะว่าบีมจะแกล้งอะไรเพราะว่าเห็นหน้าปกไปแล้วใช่ไหม แล้วบีมจะบอกว่าวันนี้บีมต้องเก็บตัวก่อนค่ะ เรายังไม่ออกไปข้างนอก เราให้ทุกคนไปเที่ยวกันก่อน บีมต้องพักผ่อนก่อน เพราะว่าเมื่อวานบีมไม่ได้นอนเลยจริงๆ แล้วมันทำให้บีมแบบหน้าโทรมสิวขึ้น ถ่ายรูปไม่สวย อีกอย่างหนึ่งคือบีมเป็นสิวบริเวณนี้บ่อยมาก เพราะบีมเป็นคนที่แพ้แมส หรือว่าแมสบีมไม่สะอาดก็ไม่รู้นะ เพราะบีมไม่เคยซักแมสเลย บีมก็เลยต้องใช้ตัวเนี้ยทุกคน ใครเคยเห็นไหม ตัวนี้นะคะน้องเป็นมาสก์สำหรับคนที่แพ้แมสหรือว่าเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ถุงมันขาดเนี้ยคือบีมใช้ไปเมื่อคืนนะคะ เดี๋ยวคนจะสงสัยว่า น้องคือใครนะคะบีมขอมาแนะนำก่อน น้องนะคะชื่อว่า Kociety Mask for Mask นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมาสก์สำหรับลดสิวสำหรับคนที่แพ้แมสนะคะ หรือว่าเป็นสิวบริเวณหน้าต่างๆก็ตามนะ จะบอกว่าน้องมีจุดเด่นหลักๆ 3 ข้อนะคะ น้องนะคะมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนิกเข้มข้นนะคะ แล้วก็ซาลาไมต์แล้วก็โพเพนไดออนนะคะ ที่ช่วยดูแลปัญหาเรื่องสิวและผิวหนังอักเสบนะคะ แล้วก็เป็นสูตรปราศจากน้ำหอมและสารที่ทำให้เกิดสิวคือน้ำหอมอะไรพวกนี้คือไม่มีเลยสำหรับคนที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ และแผ่นมาร์คของเขานะคะ จะเป็นแบบ 3 ชั้น แผ่นมาร์คของเขานี่คือแบบเรียบเข้ากับหน้าของเราเลยนะคะ จะทำให้การส่งสารเข้าผิวมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งบีมลองใช้แล้ว แล้วรู้สึกแบบฟินมากทุกคน เพราะว่าทุกครั้งที่บีมมาร์กหน้า รู้สึกเหมือนแบบได้เข้าคลินิกหรือว่าทรีทเมนต์อะไรแบบนี้เลยนะ แบบฟินมากๆ บีมแบบ I love น้องมาก ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปมาร์กหน้ากันก่อน เดี๋ยวบีมไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้คุณพ่อพี่เบสกลับมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้บีมจะแกล้งอะไรใคร บีมวางแผนไว้ในหัวแล้วแหละ แต่ว่าก็ไม่อยากจะบอกตอนนี้ โอเคค่ะ ไปดูกัน แผนของเราวันนี้นะคะ ก็คือเราจะแกล้งสร้างสถานการณ์นะคะทำเป็นถ่ายรูปครอบครัว แล้วบีมจะเอารูปครอบครัวนะคะ ไปแต่งไปเพิ่มผีไปใส่ผีนะคะ แล้วบีมก็จะเอาอัลบั้มรูปส่งไปในกลุ่มไลน์ครอบครัว แล้วเรามาดูปฏิกิริยาของคุณพ่อกัน แล้วก็พี่เบสนะคะว่าถ้าทุกคนเจอรูปติดวิญญาณ ทุกคนจะมีปฏิกิริยายังไงไปค่ะ ตัดมาฝั่งนี้นะคะ บีมก็กำลังจะทำการแต่งรูปนะคะ ใส่ผีไปในภาพนะคะ บีมเลือกเป็นรูปนี้ค่ะทุกคน เป็นรูปที่ทุกคนถ่ายรูปพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ แต่ว่าไม่มีบีม เพราะว่าบีมเป็นคนถ่าย ทุกคนดูมันมีผีแบบเยอะแยะมากมายเลยให้เราเลือก <laughs> แต่บีมดูก่อนว่าแบบไหนมันดูเข้าสุด หลอนมากเลย ทุกคน เดี๋ยวบีมให้ทุกคนดูแบบนี้ก่อน ทุกคน หลอนมาก มันมีความไม่สมดุลอยู่นะคะบีมต้องแบบปรับขนาด เนี่ยทุกคนดูเห็นไหมเป็นผีตัวนี้ไหมคะ แต่ว่ามันชัดไปบีมต้องปรับ opacity ให้มันดูจางๆนะคะ นี่เข้าเครื่องบีมแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห ความเนียนอยู่ไหน มีสองรูปนะคะที่บีมทำ อีกรูปหนึ่งนี่ เอ้ย รูปนี้เนียนอยู่นะ ปวดหัวมากคุณพ่อซูมไปแล้วนะคือแบบจังหวะนั้นคือซูมบีมคิดว่าต้องเห็นแน่ๆคุณพ่อต้องเห็นแน่ๆสรุปซูมเช็คหน้าตัวเองจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยดูดิ ดูสิเนี่ย มีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วมั้งเนี่ย
ไปนอนกับผมไหม
ฮะ
บอกเขาย้ายห้องไหม
บอกบีมว่า ให้บีมย้ายมาอยู่ห้องนี้เนาะ
เออ ใช่ไหมพี่
บีม
ฮะ วาย ตกใจ
บีมรูปถ่ายที่บีมรูปถ่ายที่บีมส่งให้พ่อ
อ่า
บีมดูความผิดปกติในรูปถ่ายยังอ่ะ
ไม่ได้ดูค่ะ
มันมีอะไรอยู่ในรูปอะลูก
มีอะไร
นี่ไง เห็นไหมเนี่ย ดูสิเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เห็นไหม
มันคือเงาอะไรอะคุณพ่อ
ก็นี่ไงก็เงาอะไรเนี่ยมันรูปคนน่ะเหมือนวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมมันมาอยู่ข้างคุณพ่ออะ
ก็ไม่รู้ว่าสิฮะว่าอยู่ข้างพ่อทำไมเนี่ยบีมติดต่อเดอะช็อคเลยนะ ติดต่อเดอะช็อคแล้วเสร็จแล้วให้พ่อคุยให้เขาเดี๋ยวพ่อจะคุยเขาเอง
เดี๋ยวบีมโทรไปเล่าคุณพ่อเล่าให้บีมฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวบีมโทรไปเล่า
ก็เมื่อเช้าเนี้ย พ่อกำลังเล่นสระน้ำอยู่ใช่ไหม
อืม
พอดีบีมส่งรูปไปพ่อก็เลยหยิบโทรศัพท์มาดูก็ดูรูปที่บีมส่งให้เนี่ยพอส่งมาพ่อดูพ่อก็มีอยู่เห็นอยู่สองรูปเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติเหมือนมีเงาเงาอะไรพ่อก็เลยมาขยายดูมันก็เห็นเนี่ยรูปนี้แหละ
เอาไงเนี่ย ติดต่อเดอะช็อคได้ไหมได้เดี๋ยวนี้เลยได้ไหม
แล้วบีมว่าเดี๋ยวบีมเอาไปเรียบเรียงก่อนแล้วบีมอาจจะโทรไปเล่าเอง
โอเค พอมันก็เห็นเนี่ยก็ส่งรูปไปให้เขาแล้วก็เล่าขั้นตอนว่าเราเห็นยังไงบีมไปถ่ายรูปเนี่ยกับพ่อของพ่อแล้วพ่อบีมก็ส่งไปให้พ่อใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วก็ เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยรูปมันมีดวงมันมีอยู่เนี่ย วิญญาณเลยติดมาเนี่ย
แน่ใจนะ
บีมก็บีมดูสิเนี่ยมันรูปคนหรือเปล่าล่ะ
แล้วรูปนี้เขามานั่งเลยอ่ะนั่งคนเดียวกันปะเนี่ย
อ้าว มีภาพนั่งอีกเว้ย นี่พ่อเพิ่งเห็นนะเนี่ย
เอ้า
อ้าว แต่นี้นั่งคอยเลย เวรแล้ว มันชัดเจนนะว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นรูปแบบคล้ายๆรูปที่ว่าเรามองอาจจะเป็นภาพนู้นภาพนี้มันนั่นหรือเปล่านี่ไง
แล้วพี่เบสเห็นยังเนี่ย
เบสเห็นแล้วพ่อให้ดูให้เบสดู ตอนกลางวันทีแล้วเนี่ย
แล้วพี่เบสว่าไง
พี่เบสก็ตกใจอยู่นะพี่เบสว่าเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนห้องกับบีมเนี่ยให้บีมไปนอนห้องนู้น
โอเค
การยังไม่รู้เรื่องเนี่ย
อ๋อ โชคดีนะคุณพ่อ
ไม่โชคดีเดี๋ยวเปลี่ยนห้องนอน
<laughs> บีมขอไม่เฉลยแล้วกันนะคะว่า เหตุการณ์วันนี้มันจะจบยังไงนะคะเพราะบีมก็ไม่กล้าไปบอกคุณพ่อเหมือนกัน <laughs> ให้คุณพ่อหลอนยันเช้าเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง littlebeam Channel ด้วยค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย